I went from side to side to tell my trouble come alive.
ไกลพอสมควร แล้วก็วกเข้า เข้าด้านขวาใช่ไหม
Can't wait the sun is shining. The sails and follow my own tide. Yeah. There's a screaming in there that telling me to leave for a while.
จังหวัดนครนายกก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติที่คนเราในยุคปัจจุบันนี้โหยหากันเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ค่อยจะรักษากันสักเท่าไหร่ ผมก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เลือกวันว่างที่จะพาลูกชายตัวเล็กและครอบครัวของผม มาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อหวังในใจลึกๆว่าพอเขาเติบโตขึ้นมาเขาจะมีความรักและหวงแหนในธรรมชาติไม่มากก็น้อย แต่สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่พาออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านเขาจะดีใจเป็นพิเศษ การออกมาตั้งแคมป์ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สังเกตได้ว่าไอ้ลูกชายตัวเล็กของผมจะไม่มีความงอแงให้เห็นเลย
เวลาจะเช็คมือใช้อันนี้นะ ใช้อันนี้ ตอนเวลาจะใช้มืออันนี้นะ
ธรีริเวอร์เหมาะมากครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกแคมป์แต่ไม่อยากอยู่ไกลไฟฟ้า เพราะว่าที่นี่ก็ต่อปลั๊กไว้ให้เพียงพอสำหรับทุกเต็นท์ การได้ออกมาตั้งแคมป์ทำให้ลูกชายตัวเล็กของผมที่วันๆดูแต่การ์ตูนติดทีวี ได้ห่างจากจอทีวีสักพัก ได้ออกมาดูผู้คนต่างครอบครัวต่างนิสัย ห่างจากจอทีวีมาดูสายน้ำและได้ออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านทำให้เด็กและผู้ใหญ่คลายความกังวลได้บ้าง จากโรคระบาดโควิดในยุคปัจจุบัน
จริงด้วยบางวันนะ บางวันนู้ต้นยังบางวันยังมาเมื่อกี้
แม่มาไฟลูก
เออ
เอ๊ะเหม็นบ่
เดี๋ยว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  ทำยังไงจะกินได้
สบายด้วยแมน
พ่อไว้อย่างนี้ก่อน
อะไรปะ กูจะรักษาเรื่อง ไฟ
เรามีของกินเรามีของกิน
ว้า เดี๋ยว
ส้มมันส้มบ่ลูก ส้มบ่
มันยังไม่สุกเท่าไหร่มันเลยเปรี้ยว
ไม่นั่งอ่านกันเลยเรา
เนี่ย
โอ้ยเนา
ไอ้ที่มันต่ำๆอ่ะมันมันมาหมดแล้วไง
ในยุคที่บ้านเราเมืองเราในตอนนี้เกิดโรคระบาด ทำให้หลายๆครอบครัวไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เพราะว่าไอ้โรคโควิดนี้ไม่รู้จะอยู่กับเราไปอีกนานเท่าไหร่แต่เราก็ต้องพยายามสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับตัวเองและครอบครัวเพื่อจะอยู่กับมันให้ได้โดยไม่เป็นทุกข์
ถ้าใครนอนคนเดียวนี่
พอถึงตอนนี้ต่างคนก็ต่างออกมาใช้ชีวิตแต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนที่แปลกหน้าก็ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อ การออกมาแคมปิ้งก็เป็นการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่หลายๆครอบครัวเริ่มจะยอมรับและคลายความกังวลได้บ้าง และกล้าที่จะออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกันมากขึ้นแต่ก็ยังไงซะก็ต้องระวังตัวอยู่ดี รักษาระยะห่างจากกลุ่มคนที่ไม่สนิทถึงแม้จะสนิทก็ตาม แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนผมคงจะเดินทักทายพูดคุยไปเรื่อยตามประสาคนที่ชอบแนวนี้เหมือนกัน
มันมีพี่พิงนะเนี่ยหมีนะ หมีนะของพี่พิงนะเอาของเขามาทำไม ดูหมอนนี่เราหมอนเน่าๆอ่ะ หมอนเน่าๆ
อืม นี่จะเหี่ยว
พอถึงตอนบ่ายแดดก็เริ่มแรงอากาศก็เริ่มร้อนคิดซะว่านี่คือปลายเดือนมีนาที่จะเข้าเมษาซึ่งช่วงนี้อากาศก็ร้อนเป็นปกติของเขาอยู่แล้ว หลายคนคงหาวิธีคลายร้อนที่แตกต่างกันออกไป แต่ในจุดที่ผมมาตั้งแคมป์โชคดีที่ใกล้แหล่งน้ำที่มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาพอที่จะเล่นได้บ้าง ถึงแม้ว่าน้ำจะดูตื้นแต่ความรุนแรงของกระแสน้ำ ยังมีอยู่มากเพราะว่าน้ำไหลออกจากเขื่อนขุนด่าน ลงมาถึงจุดนี้ มันเป็นสามแยกทางโค้งและลึกเป็นบางจุดโดยเฉพาะตรงโค้งของน้ำ
อย่านะพี่ปอนอย่านะ
น้ำจะลึกและไหลแรงตามแนวของโขดหิน การลงเล่นน้ำในจุดนี้ยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเด็กๆผู้ปกครองไม่ควรจะปล่อยให้เด็กเล่นน้ำตามลำพังถึงแม้น้ำจะดูตื้นก็ตาม
พี่ปอนขึ้นมาก่อน <laughs> ไปตรงนู้นหมดอ่ะ
หิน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  อันนี้ลงมาจากแก่งสามชั้น อ๋อ ถ้าเดินขึ้นไปจากนี้ก็ไกลอ่ะ แก่งสามชั้นนะต้องเดินย้อนขึ้นไปครับไกลพอสมควรแล้วก็วกเข้าเข้าด้านขวาใช่ไหม ขึ้นรถเขาเขาเขาจะมารับ อ๋อเพราะงั้นพี่ต้องขึ้นไปฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่ามีรถไหมหรือว่าตรงนี้ก็ได้นี่ น่าจะมี สวัสดีครับ
นี่เราคงเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคระบาดได้แล้ว สังเกตจากหลายๆกลุ่มมีความสนุกสนานโบกมือทักทายซึ่งกันและกันราวอย่างกับว่าเราเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้แล้ว แต่มันก็เป็นการดีที่เรามีการปรับตัวได้ เหมือนคำพูดที่ว่าไม่ตื่นตระหนก แต่ต้องระวัง ผมมีความรู้สึกส่วนตัวว่าน้ำมีส่วนให้เราผ่อนคลาย ไม่ว่าจะอยู่ในโอกาสไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการได้แช่น้ำหรือการได้นอนอาบน้ำ จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและหายเหนื่อยได้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ในตลอดช่วงบ่ายของวัน เรือลำแล้วลำเล่าบรรทุกรอยยิ้มมาเต็มลำเรือ มองเห็นผู้คนมีรอยยิ้มทักทายส่งยิ้มให้กันทั้งๆที่ไม่รู้จักกัน ภาพเหล่านี้ที่เกิดขึ้นต่อหน้า ผู้คนที่มีรอยยิ้มนั้นและน้ำใสไหลเย็น มันทำให้เรามีความสุขได้อย่างบอกไม่ถูก
เย็นสบายไหม
เป็นกลัวตาย
ก็อย่าลงไปลึกดิลูก พี่ผิงก็อยากมาเล่นกับน้องนะเนี่ย
เด็กชายที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาพักใหญ่ เมื่อเห็นสิ่งที่ชอบคือการเล่นน้ำ ก็ไม่อยากจะไปไหน ใจหนึ่ง ก็อยากจะเล่น ใจหนึ่งก็นึกกลัว แต่เลือกที่จะเล่นมากกว่า เลือกที่จะเอาความกลัวไว้ทีหลัง
เดี๋ยวน้ำขี้งัวอยู่นี่นะ <laughs> มีแต่งัว งัวงัวมันเหี่ยวใส่ นั่งผิงวะ
เงางัวกับวัน ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้มา
เอาหลุดเด้อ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 
อันลบ ขอยิง
หลุดเด้อหลุดเด้อหลุดเด้อ
เอ้ย อะไรแล้ว
หลุดได้ใช่ไหม
ที่หมดมาได้ว่าไปมาได้
เปิดตัวไป
ไปมาได้
จับไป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 โอ้โทษดักโทษดัก
พอตกค่ำพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้า แดดร่มลมตก แต่ละครอบครัวแต่ละเต็นท์ ก็เตรียมหุงหาอาหารเพื่อเป็นมื้อเย็นในวันนี้ อาหารที่เห็นส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่ธรรมดาธรรมดา แต่การที่เราได้กินข้าวกับครอบครัวนั้น อาหารแบบไหนก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไป และเพื่อนบ้านเต็นท์ข้างๆสุดแสนที่จะน่ารักคอยพูดคุยทักทาย หยิบยื่นแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กัน และคอยเปิดเพลงให้ฟังแบบเบาๆ แม้จะมีเสียงจักจั่นเรไรร้องตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรเลยแม้แต่น้อย
ถ้าน้ำหนักมาก
ในส่วนอาหารที่เตรียมมาก็เอาง่ายเข้าว่าก็คงจะหนีไม่พ้นประเภทพวกปิ้งปิ้งย่างย่าง เพราะว่าไม่ได้ใช้ขั้นตอนหรือว่าวิธีการอะไรมากมายนัก และมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวของผมคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของรสชาติ เอาไว้ทีหลัง เมนูยอดฮิตที่ผมสังเกตได้ว่าทุกเต็นท์จำเป็นจะต้องมีนั่นก็คือหมูกระทะไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นหมูกระทะ แต่ในความรู้สึกส่วนตัวผมแล้ว หมูกระทะนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาในการปิ้งย่างจนกว่าเนื้อจะสุกทำให้เกิดช่องว่างในการพูดคุยเกิดบทสนทนาต่างๆในหมู่เพื่อนฝูงหรือในหมู่โต๊ะอาหารนั้นก็แล้วแต่บทสนทนานั้นจะเกิดขึ้นเป็นแบบไหน
ให้เป็นบลังก็จะเข้มครับ เอาบอลกินเนื้อย่างบ่ลูก บ่กินแล้วคือบ่นั่งคือบ่นั่งกินดีๆลูก
โอ้โหหอยเยอะขนาดนี้กินไม่หมดหรอกแม่
เออกินไม่หมดเอาแม่ไหนกินแม่ เพิ่นหนีไปแล้วเพิ่นมักอยู่ นี่เหรอแบบ
ฮะ
อืม นุ่ม นุ่ม
มักผิดมักพลาดกัน ก็กินอยู่ <laughs> ถ้ามาล้างก่อนเข้ม
ถ้าไม่เอาออกอะเค็มจริง
เอาล่ะ อืม
แต่น้ำจิ้มอะเค็ม
เข้มตัวน้ำปากครับเว้ย ไม่ได้กิน ที่กินมะม่วงกระหาว ที่กินมะม่วงกระหาวเขามีไฟป่ะ
กำลังเดือด เอาน้ำจิ้มนั้นผสมอร่อยเพราะอันนี้มันเค็ม ป้อนอะไรอีกไหมลูก เอาอีกบอกแม่นะลูกนะ พี่หนุ่มนั่งได้ทุกคนก็ต้องนั่งได้ อันนั้นอ่ะ อันนั้นเขาเอาไว้เช็ดโต๊ะเฉย
ไปดูไอ้ปังปอนดูปังปอนเขาทำอะไรกัน
ยังพ่อจะบนยังวันไหล
เนี่ยดูดิปังปอนทำอะไรทำอะไรลูก
ดูโทรศัพท์
ฮะ
ดูโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์
ในชีวิตปกติของผมนั้นต้องอาศัยเจ้านาฬิกาเป็นตัวปลุกเพื่อให้ลุกจากที่นอน แต่การมาตั้งแคมป์ของผมในครั้งนี้ ผมได้ยินเสียงน้ำไหลในตอนเช้า และเสียงเจ้าจักจั่น ที่ทำหน้าที่แทนนาฬิกาปลุก เพื่อให้ผมลุกจากที่นอน
ยังก็ลงบ่
ซึ่งเป็นการตื่นที่รู้สึกได้ว่าไม่ได้โดนบังคับให้ตื่นจากที่นอนโดยไอ้เจ้านาฬิกาปลุก
เฮ้ยแล้วเกิดเชียวอ่ะ เสียเสีย
กินน้ำอะไรแต่เช้าลูก ฮะ
น้ำกิน
กินน้ำเปล่า
น้ำ
ขาผาข้างล่างมันลื่นไปสู้ว่างอยู่กับบุญ เสียเสียหน่อยมันรู้สึก
ไข่ดาวมันไข่ดาวแบบลาวาเด้อบ่
เรื่องได้แค่ดับแล้วอะ
แบบไม่สุกเท่าไหร่
เอาซอสมะเขือเทศมาบ่
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปิดแล้วนะ ปิดก่อนนะ
แบบนี้เลยเหรอพ่อ พ่อพ่อ พ่อเบิ่งหูมันนะ กาแฟเป็นมี กองไฟอยู่เฮียได้มั้ย
I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait, the sun is shining, lift the sails and follow my own tide, yeah. There's a screaming in there.
ถ้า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 ตัวนี้มันลึกผมคงโยนกล้องทิ้ง <laughs> เพราะมือมันติดมันว่ายไม่ได้ มันจะมีจุดลึกอะครับ ตรงตรงตรงที่วัวมันอ้อมมันตื้นใช่ไหมฮะ ตัดมาหน่อยอะมันจะเป็นหลุม
แย่ เคยตลอดได้มาแต่แม่ตะเกียบ เราเทียบเทียบหิว
เอาพอจับไว้นี่น้ำดึงไปนี้
เฮ้ย